และ ไม่ต้องกลัวหมดนะครับไม่ต้องกลัวหมด พอกินข้าวเสร็จโน่นมาเย็นซ่าต่อ เย็นซ่าไม่เลือกเอา เอาเย็นซ่าหนึ่งเที่ยวลูกชิ้น เอาเย็นตีไปฝากเจ๊บวยด้วยอ่ะ <laughs> รอคิวตรงนั้นเลย เนี่ยตรงนี้ขนมจีน แล้วก็เลยไปนิดนึงก็เป็นผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ใส่ไข่ อ่าใจหัวใจหัว โรงแรมภูเบศ <laughs> ขนมจีนเราไม่มีโบสถ์นะครับตะกี้อ่าน้าเบิ้ลแต่นี่แม่ครัวเรากำลัง ปั่นเต็มที่ หมดแล้วเนาะ ระวังรถนะครับระวังรถด้านหลัง เย็นซ่าเสร็จแล้วเย็นซ่าตรงนี้เด้อเนี่ยเย็นซ่ากำลังรออยู่เนี่ย
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวปากช่อง วันนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้น ในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับเป็นกิจกรรมระหว่างชุมชนเมืองปากช่อง
ข้าวแกงข้างบนนะครับ
และพ่อค้าประชาชน
เออยังมีอีกยังอยู่ที่ร้านอีกหม้อ
ในเขตเทศบาลเมืองปากช่อง กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมหลัก
เราได้รับความอนุเคราะห์จาก
หนึ่งในห้า
ยูเดอกประโยชน์
ของชุมชนเมืองนะครับ วันนี้ก็เป็นครั้งที่สองในรอบปี
ข้าวมันไก่ด้านนี้
ครั้งที่สามก็จะเกิดขึ้นในวันที่สิบสองสิงหาอีกครั้งหนึ่ง
ด้านนี้ขนมจีน
และก็วันที่ห้าธันวาอีกครั้งหนึ่ง
ขนมจีนตีนไก่
นะครับ กิจกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นได้ก็เกิดจากความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องประชาชน
ด้านหลังลูกชิ้นทอดได้ลูกชิ้นทอดโอ้ด้านหลังโน่นจานปี
และชาวชุมชนเมืองปากช่อง เป็นกิจกรรมที่ทำให้ประชาชน
มาเลยไม่ต้องถือไม่ต้องอายนะ
เกิดความรัก ความสามัคคีความปรองดองซึ่งกันและกันนะครับสิ่งเหล่านี้ผมอยากให้ทุกชุมชนในประเทศไทยได้ทำให้เกิดกิจกรรมทำให้ประชาชนเกิดความรักเกิดความสามัคคีในหมู่คณะ
หนึ่ง
นะครับ
สอง
ก็กิจกรรมดีๆเหล่านี้นะครับหวังว่าประชาชนจะเป็นผู้รับผลประโยชน์
อ่า จีนยังเหลืออีกเยอะ
ในกิจกรรมที่เราได้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ
แค่หมด